สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Aofroad อยู่ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกยิง Aimlab กันนะครับ แล้วก็วิธีการหาความไวเมาส์ แล้วก็ sensitive นะครับ แบบง่ายๆนะฮะ ก่อนอื่นไปที่ห้องฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ search คำว่า Grid Shot นะครับ ให้เลือกเป็นตัว Ultimate นะครับ แล้วก็กดเข้าไป
Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
ก็เข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การควบคุมนะครับ ก็ให้เราเลือกซีรีส์เกมนะครับ เราสามารถสามารถหาซีรีส์เกมต่างๆ ที่เราอยากเล่นแล้วก็หาความไวเมาส์ sensitive ได้นะครับ เราอยากอยากหาเกมอะไรเราก็ search หาตัวนั้นนะครับ แล้วก็รุ่นของเกมนะฮะผมตอนนี้ผมเล่น Call of Duty ผมก็จะเลือก Call of Duty นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นความไวเมาส์นะฮะ ก็เราเล่นในเกมเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ไปเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มุมมอง aim down sight ต่างๆนะฮะ ก็ใส่ใส่ค่าลงไป เบื้องต้นนะฮะ ก็เล่นตาม sensitive ที่เราใช้ประจำในเกมก่อนนะฮะ เราก็ลองดูว่า เออ ตอนเราเล็งแล้วใช้แล้วมันยิงหลุดมากน้อยขนาดไหน แล้วเราก็ค่อยไปปรับความไวให้มันลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะ แต่นี้ผมเอ่อหา sensitive ของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้ สี่จุดหก นะครับของผม ดี พี ไอ แปดร้อย นะครับผม นี่จะซ้อมยิง อันนี้วอร์มไปประมาณ สองสาม เกมแล้วก็อัดเลยโอเค สำหรับตาแรกนะครับ วอร์มไปได้ความเร็วในการสังหารอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ให้ดูตรงตารางขั้นสูงนะ จะมีรายละเอียดบอกนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ คือถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเริ่มหาความไวเมาส์ได้แล้ว เราก็เปลี่ยนไปเป็น grid shot นะครับ แบบ เอ่อ ค่าตั้ง ตั้งค่าเองนะ ทีนี้มันจะเป็น grid shot แบบ คือจะเป็นระยะใกล้ครับ จะเป็นติดติดกัน อันนี้เราจะฝึกดูว่าความไวที่เราควรจะทำได้ มันควรจะอยู่ประมาณไหน เพราะว่าถ้าเป็นระยะใกล้มันจะมันจะง่าย แล้วก็เร่งความเร็วในการยิง เราเร่งความเร็วในการยิงดูว่า ว่าเราควรจะทำได้ในระยะเวลาประมาณไหน
Change, cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ขั้นสูงนะครับ ก็ ถ้าเร่งความเร็วในระยะใกล้ๆมันจะอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า นะ ความเร็วที่เราควรจะทำได้ แต่ว่าถ้าเป็น grid shot แบบ ultimate เนี่ยมันจะ มันจะเป็นระยะกว้างกว่า ของลูกบอล มันจะระยะกว้าง เราก็ฝึกให้มัน ทำความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ผมก็ ค่อยๆฝึกไปครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อย จะถึงกับขั้น ไวและคมมากขนาดนั้นก็มีหลุดเนี่ยมีหลุดบ้างครับ มีเลยมีหลุดนิดๆหน่อยๆนี่ขนาดผมใช้ความไวเมาส์ช้าแล้วนะบางทีก็มีหลุดมีเลยหน่อย แต่ว่าช้ามันก็เสียอย่างบางทีเรา เวลาลูกบอลไกลๆเห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงไม่ถึง ถ้าบางจังหวะลูกบอลที่มันไกลๆอย่างเงี้ยเราจะเอื้อมไปยิง มันจะ ยิงยากนะเราก็ต้อง ลองดูลองปรับ sensitive ของเราให้ดูว่ามันจะอยู่ระยะพอดีมือเราประมาณไหนอะ โอเค อันนี้ก็คือผมซ้อมมาสักพักแล้ว จะได้ สองจุดห้าสาม ใช่ไหมความเร็วในการสังหาร เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่งนะ คือถ้าเล่นแบบ grid shot แบบ ultimate มันจะค่อนข้างช้ากว่า แบบตั้งค่าเองเลยนะมันกว้าง เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ
You can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never
ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางครับ เผื่อเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับ ผมก็ค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปครับ ตอนนี้มันก็ ยังไม่ถึงกับ ดีมาก แต่ก็ยังพอ เล่น แล้วสู้คนอื่นได้บ้างก็ยังดีฮะ ถือไว้เป็นแนวทางครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient.